สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นล่างนะครับ2ตัว2สูตรนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ สูตรเลขวิ่งล่าง2สูตรนะครับ ลงไว้2สูตรนะครับ ก็เข้ามา1สูตรนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับของงวดที่แล้ว กับของรางวัลที่ออก26นะครับ สูตรนี้เข้ามานะครับที่เลข6เข้ามาที่ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่าง ของงวดที่แล้วนี่ลงไว้2สูตรนะครับ ก็คือสูตรนี้แต่สูตรนี้ผิดนะครับของงวดที่แล้ว กับของรางวัลที่ออก26นี้ผิดนะครับ ตัวชน ก็คือเลข4นะครับงวดที่แล้วผมก็เล็งไว้ว่าเลข4เด่นนะครับเพราะว่าเป็นตัวชน แต่ว่าเลข4ไม่มานะครับเลข4ก็ไปขึ้นบนนะครับเลข4เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะมี ให้ดูทั้ง2สูตรเก่านะครับ สูตรนี้หลุดนะครับก็เผื่อว่าวันนี้กลับมาเดินต่อหรือใครอยากตามดูว่าจะได้ตัวไหนนะครับจะไปต่อหรือไม่ แล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับอีกหนึ่งสูตรนะครับมาเพิ่มเติมให้นะครับ ก็จะเป็น วิ่งล่าง2ตัวเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งสูตรนะครับ เดี๋ยว มาพิจารณาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับงวดนี้ จะเข้าหรือจะหลุดนะครับ คำเตือนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดู สูตรที่เข้าก่อนนะครับสูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก36นะครับ2ตัวไม่ปักหลักนะครับสถิติเข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เข้ามา ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่น แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2หลักแสนก็คือเลข2หลักหมื่นเลข4แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2เลข6นะครับ2บวก4เป็น6 6บวก6เป็น12ได้เลข2เพิ่ม2แต้มนะครับสูตรนี้ ก็จะได้เลข4นะครับ2ตัวนะครับไม่ปักหลักจะไปต่อหรือไม่นะครับ1สิงหาคม68จะมีมาหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับกับสูตรเลขเด็ดหรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับ2กับ4สูตรที่2นะครับสูตร เก่าที่ลงงวดที่แล้วเหมือนกันแต่ว่าหลุดนะครับสูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก36นะครับ2 4 6 7งวดที่8นี้หลุดนะครับงวดแรกที่ลงนะครับ ผิดนะครับ เผื่อใคร อยากดูต่อนะครับเผื่อว่ากลับมาเดินต่อก็ลองดูนะครับก็ลองพิจารณาดู ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกกัน3ครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลักร้อยบน เลข3หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1เลข4 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก4เป็น13ได้เลข3เพิ่ม1นะครับสูตรนี้ ได้เลข4 1สิงหาคม68จะมีมาหรือไม่นะครับงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าหรือจะหลุดนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ ก็ลองมาให้พิจารณาดูอีกสักรอบนะครับ ถ้าเอาตัวชนก็จะเป็นเลข4นะครับสองสูตรนี้ เรามาดูสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ สถิติของสูตรเข้ามา ก็7งวดนะครับ จากงวดที่ออก85นะครับสูตรนี้เป็น เลขเด่นหรือว่าเลขวิ่ง2ตัวไม่ปักหลักเหมือนกันนะครับงวดแรก3บวก6เป็น9 9บวก6เป็น15ได้เลข5เพิ่ม2แต้มนะครับ5กับ7จากรางวัลที่ออก85เลข5นะครับเข้ามา ที่หลักหน่วย บวกกันแล้วได้14 4เพิ่ม2ได้เลข6ผลรางวัลที่ออก06เลข6นะครับเข้ามาที่หลักหน่วย0บวก6บวก2ได้เลข8 8เพิ่ม2ได้เลข10เอาตัวท้ายก็คือเลข0นะครับผลรางวัลที่ออก87เลข8เข้ามานะครับที่หลัก10 8บวก3เป็น11บวก1เป็น12นะครับ2กับ4กับผลรางวัลที่ออก20นะครับ เลข2เข้ามา ที่หลัก10นะครับ2บวก4เป็น6 6บวก4เป็น10นะครับ ได้เลข0เอาตัวท้ายนะครับ0เพิ่ม2ได้เลข2ผลรางวัลที่ออก06เลข0นะครับเข้ามา หลัก10 0บวก3บวก6เป็น9 9เพิ่ม2เป็น11นะครับ กับรางวัลที่ออก91นะครับ เข้ามา2ตัวนะครับ ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้9บวก6เป็น15 15บวก1เป็น16นะครับได้เลข6เพิ่ม2นะครับ ได้เลข8 6กับ8กับรางวัลที่ออก26นะครับ เลข6เข้ามา ที่หลักหน่วยนะครับ เป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับ สถิติเข้ามาก็7งวด งวดแรกที่ลงนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับของงวดนี้2บวก3เป็น5 5บวก6เป็น11ได้เลข1เพิ่ม2แต้มนะครับบวก2คงที่ ได้เลข3 1กับ3 1สิงหาคม68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ งวดนี้สูตรใหม่นะครับงวดแรกที่ลงนะครับสูตรนี้ แต่ถ้าดูกับสูตรเก่าที่ผิดก็ตัวชนก็จะเป็นเลข3นะครับ โดยภาพรวมส่วนตัวผมก็มองว่า เลข3เด่นนะครับน่าสนใจนะครับในเลขล่างนะครับงวดนี้ จะมาไม่มานะครับหรือใครชอบเลข4นะครับเลข4ก็ชนกัน2สูตรเหมือนกันนะครับ หรือใครชอบเลข1ก็พิจารณาเอานะครับเอาตามที่ชอบนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับเดี๋ยวลืม ก็จะเป็นหลัก10ล่างนะครับ มาบวกด้วยหลัก10หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ